สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ตามสัญญานะคะป้าเล็กพามาอัปเดตแปลงผักของป้ามัดที่ปลูกผัก ในแปลงนาโคกหนองนานะคะ วันนี้มาดูผักบุ้งค่ะ เพราะว่า แม่ค้าบอกว่าให้ตัดแล้วพรุ่งนี้เราจะตัดผักบุ้งไปส่งแม่ค้า วันนี้ป้าเล็กก็เลยพามาคุยกับป้ามัดมาดูว่าหลังจากที่เราปลูกผักบุ้งในแปลงโคกหนองนาที่เป็นแปลงนานะคะ ปลูกผัก ผลออกมาเป็นยังไงบ้าง ผักบุ้งเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปคุยกับป้ามัดกันค่ะ นู่นนะคะป้ามัดอยู่ไกลๆ เราไปคุยกับป้ามัดกันค่ะ มาแล้ว มาแล้วมาคุยกับป้ามัดกันจ้า อ่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาคุยกับคนปลูก เราจะได้รู้ว่าปัญหาของการปลูกผักในแปลงนา มันเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวนั่งดีกว่าอ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ แปลงปลูกแตงกวา ปัญหาของแตงกวาคืออะไรอ่ะแม่มัดบอกหน่อย
เอ้ยมันชอบมีนี่ค่ะเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยว ที่มันไม่ใช่เต่าทองอะมันเป็นตัว
ตัวแมลงชนิดหนึ่ง
ใช่ใช่เป็นตัวแมลง
<laughs> ตัวแมลงชนิดหนึ่งที่มันเป็นศัตรูของ
ตัวแมลง มันชอบมากินใบอ่ะ
แตงกวา นี่มันจะกินใบจนเป็นรูโบ
นี่ เห็นไหมมันตัดแหว่งไปเลยเนี่ย แล้วมันก็เจาะดอกด้วยนี่เห็นไหม เนี่ยดอกเหี่ยวเลย
นี่
มัน กินดอกแตงกวาแบบเหี่ยวเลยอ่ะแล้วก็เลย ตายไม่โต แต่ถือว่าดกนะ
ตอนเนี้ยเป็นแปลงทดลองเนาะ ป้ามัดก็ปลูกไว้ไม่เยอะหรอก เอาไว้กิน นี่แต่ดกมาก
ดกแล้วถือว่าดกมาก
ดกมาก ปัญหาของแตงกวาตอนเนี้ย มีแค่ตัวแมลง
ใช่
ที่มากินใบแล้วก็ กินดอก
แต่เราใช้ กำใช้แค่อะไรนะ กำจัดด้วยน้ำหมักเราใช้น้ำหมักพ่นมันก็เลย ไม่ได้อันตรายอะไร แค่ไล่ไล่มัน <laughs> ไม่ได้ฆ่ามันให้ตายไล่มันเฉย
นี่ ไหมยอดงามสวยเลย อันเนี้ยก็อีกประมาณสัก กี่วันนะถึงจะเก็บได้เนี่ย
ๆกี่วันเนี่ยกี่วันเนี่ยลูกเท่านี้เอง
อาทิตย์หนึ่งไหมอาทิตย์หนึ่งได้ไหม เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวก็มาดูกัน ตอนนี้เรามาคุยเรื่อง ผักบุ้งดีกว่า ผักบุ้งของ ป้ามัด ที่เราจะตัดส่งแม่ค้าพรุ่งนี้ อายุมันเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งเนาะ
เดือนหนึ่งเดือนนิด
ผักบุ้งเนี่ย ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง แล้วก็ดูแลแบบธรรมชาติใส่ปุ๋ย
ๆเราลดด้วยฮอร์โมนเราลดด้วยฮอร์โมนนมสดค่ะเราหมัก
หมัก นี่ทำเอง
ฮอร์โมนเอง ทำเอง
อันเนี้ยปลอดภัยกินเข้าไปนะ
ใช่ ไม่มีสารเคมีเลย รับประกันว่าไม่มี ยาฆ่าหญ้าก็ไม่ได้ฉีด
สวยมากเลยนะ
ยาฆ่าแมลง แบบที่ใช้สารเคมีเราก็ไม่ได้ใช้เราใช้สูตรเดียวกับแตงกวาก็คือ
ฮอร์โมนนมสดใช้นมโรงเรียนของลูก
<laughs>
<laughs>
ใช้ฮอร์โมนนมสดบำรุงแล้วก็ ถ้ามันมีแมลงรบกวนแต่ว่าไม่ค่อยมีเอาจริงๆแล้วมันไม่ค่อยมีนะผักบุ้งเนี่ย แต่ก็ฉีดบ้างนิดหน่อยก็เป็นพวกไอ้นี่ค่ะ
นะ นี่ก็เห็นไหม
ยาสูบ ยาสูบหมักกับเหล้าขาว
นี่ อันนี้ให้ดูเนี่ย ก่อนหน้านี้ฝนเขาตกมาด้วย 2-3 วันติด ก็สมบูรณ์สมบูรณ์สวยงาม
งามมาก
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ปลูกผักได้ในแปลงนาแต่เราต้องปรุงดินจริงๆแล้วมันต้องปรุงดินเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อให้ต้นผักบุ้งอ่ะยาวกว่านี้ตอนเนี้ย ความสูงของเขาอ่ะ ถ้าเทียบกับผักบุ้งที่ขายในตลาดอ่ะมันถือว่ายังเตี้ยอยู่ แต่ว่า สำหรับแม่ค้าที่มารับเนี่ยเขาชอบแบบนี้ เขาชอบผักที่ชาวบ้านปลูกแบบบ้านๆถึงจะเป็นผักบุ้งจีนผักบุ้งที่เป็นผักบุ้งตลาด แต่ว่าการปลูกแบบ อินทรีย์ปลูกแบบบ้านๆเนี่ยแม่ค้าเขาชอบ นี่ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะพาไปเที่ยวตลาดแล้ว สวยงามมาก อันนี้เป็นรุ่นเล็กรุ่นต่อไป หลังจากที่ตัดแปลงนี้แล้วแปลงต่อไปก็ เราก็จะปลูกทยอยไปเรื่อยๆเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆในครอบครัว ปลูกผักปลอดภัย ให้แม่มัดฝาก ถึง การปลูกผักไว้กินเองเนาะปลูกผักปลอดภัยไว้กินเอง ในสวนในบ้านของเรา พึ่งพาตัวเอง เรื่องอาหาร อ่ะแม่มัดฝากหน่อยจ้า
ปลูก ก็ปลูกหลายๆอย่าง ปลูกหลายๆอย่างเลยก็ได้ค่ะเนี่ยเดี๋ยวเราทยอย ปลูกไปเรื่อยๆเราอยากกินอะไรเราก็ปลูกอันนั้น พริกมะเขือแตงกวา เครื่องต้มยำอะไรเงี้ยค่ะ เราชอบกินอะไรเรา ปลูกอย่างนั้นไปก่อน แล้วเราค่อยๆ
พึ่งพาตัวเอง
ใช่ เราค่อยๆ เพิ่มไปเรื่อยๆ เราอยากปลูกอะไรปลูกไป
ปลูก เพื่อเรียนรู้ไปก่อนเนาะจะได้รู้จักว่าอะไรดูแลแบบไหนปลูกเป็นอาหารไปก่อน
ใช่ เราจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยเนาะช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีอะเนาะ
แล้วโควิดแบบนี้เราก็งดการออกไปตลาดไป
ปลูกกินเอง ใช่
ซื้อของข้างนอกเราก็ปลูกอาหารปลอดภัยไว้กิน แล้วก็ดูแลครอบครัวเรากินอาหารที่ไม่ต้องมีเคมี
ใช่
ตอนนี้ก็ป้ามัดก็ปลูกเป็นผักบุ้งไปก่อน เพราะว่าผักบุ้งเนี่ย ถ้าสำหรับมือใหม่เนาะง่ายสุด แล้วก็ผักบุ้งก็อร่อย
<laughs>
ทำอาหารอร่อย ปลูกง่ายโตเร็วได้กินเร็ว แล้วก็ป้ามัดก็ปลูกพริกปลูกกวางตุ้ง
มะเขือ
ปลูกมะเขือ ปลูกอะไรอะแตงกวาเนี่ย ก็ทยอยปลูกเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็เพิ่มเป็นอะไรแต่ละอย่างแต่ละอย่างวันละนิดวันละหน่อย ก็จะเป็นแหล่งอาหารปลอดภัยให้กับครอบครัว
สำหรับใครที่ เริ่มคิดที่อยากจะทำแต่ยังไม่ได้ลงมือนะคะ แม่มัดขอเป็นกำลังใจให้ เราเริ่มลงมือเลยค่ะ เริ่มจากทีละแปลงเล็กๆก่อนก็ได้ แล้วเราจะได้เรียนรู้แล้วเราก็ พอเราได้เห็นผลผลิตแบบเนี้ย เราจะมีกำลังใจเพิ่มขึ้น ปลูกอย่างโน้นอย่างนี้เพิ่มขึ้นไปอีก เริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ
สำหรับมือใหม่นะ มันทำพร้อมกับป้ามัดเลย เริ่มทำพร้อมกันค่ะ
เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ
สำหรับคลิปนี้ป้าเล็กกับป้ามัดต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวนไผ่มีสุขค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ